สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพระรามที่ 4 นะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศภายในตัวศูนย์การค้าโซนพาเลทของโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทยโครงการวันแบงค็อกซึ่งอย่างที่หลายๆท่านน่าจะทราบกันนะครับว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาพื้นที่ใกล้ๆกันบริเวณของแยกศาลาแดงก็เพิ่งเปิดในส่วนของเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองครับแอดเอ็กก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศที่ใกล้เคียงกันก็คือที่วันแบงค็อกให้ทุกท่านได้ชมกันว่าจุดนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไงจะมีคนเข้ามาใช้บริการมากน้อยขนาดไหนยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี MRT 3 ยอด แอดเองก็นั่งรถไฟฟ้า MRT จากจุดนี้แหละครับ จะไปที่ในส่วนของสถานี MRT สถานีลุมพินี เพื่อที่จะเดินทางไปที่โครงการระดับแสนล้านของประเทศไทยโครงการวันแบงค็อกซึ่งจากจุดที่ผมอยู่ ถัดไปก็จะเป็นสถานีวัดมังกร สถานีหัวลำโพง สถานีสามย่าน สถานีสีลม และก็จะพบกับสถานีลุมพินีแล้วครับ ยังไงขอตัวเดินทางสักครู่นะครับ ไปเจออีกทีที่สถานีลุมพินีนะครับสำหรับมุมมองช่วงแรกก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆภายในโซนพาเลทก่อนนะครับ และช่วงท้ายคลิปจะมาเก็บภาพบริเวณของลานวันแบงค็อกพาร์คที่อยู่ใจกลางของตัวโครงการ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสถานี Mrt ลุมพินีแล้วครับ พอมาถึงจุดนี้จะมีป้ายบอกรายละเอียดเลยนะครับ ให้เดินตรงไปใช้ทางออกที่ 1 ก็จะพบกับทางเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวโครงการวันแบงค็อกแล้วครับ โดยจุดนี้ก็จะเชื่อมต่อเข้าไปภายในบริเวณของชั้น B1 ภายในโซนพาเลทยังเป็นในส่วนของชั้นใต้ดินอยู่นะครับพอขึ้นไปอีก 1 ชั้น ก็จะเป็นชั้นเดียวกับระดับพื้นดินที่ด้านบนเลยครับสำหรับตัวโครงการวันแบงค็อกจะอยู่บริเวณแยกวิทยุติดกับถนนใหญ่ถึง 2 เส้น ก็คือถนนวิทยุและถนนพระรามที่ 4 โครงการนี้นะครับใช้งบก่อสร้างอยู่ที่ 1.2 แสนล้านบาท โดยที่นี่เองก็ลงทุนโดยบริษัท TTC Asset ประเทศไทยร่วมทุนกับบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 108 ไร่ โดยจุดนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งเดิมของสวนลุมไนท์บาซ่านั่นเองครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในโซนพาเลทแล้วครับ ด้านนี้คือไปด้านบนก็จะเป็นในส่วนของอาคารวันแบงค็อกออฟฟิศ 3 ส่วนด้านซ้ายมือฝั่งที่อยู่ติดกับถนนวิทยุ ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินี ก็จะเป็นวันแบงค็อกออฟฟิศ 4 ครับ บรรยากาศในจุดนี้ก็ตามภาพเลยครับ มีคนมาใช้บริการไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตดูก็จะอยู่ที่บริเวณจุดเชื่อมต่อชั้นล่างบริเวณชั้น B1 ด้านหน้าจุดนี้เลยครับ จุดที่เชื่อมต่อกับ MRT ลุมพินี จุดนี้จะมีคนมาใช้บริการก็เยอะพอสมควรเลยครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าภายในโครงการที่มีพื้นที่มากถึง 108 ไร่ มูลค่าสูงถึง 1.2 แสนล้านบาท ภายในตัวโครงการจะมีอะไรบ้างสำหรับภายในโครงการวันแบงค็อกจะมีอาคารมากถึง 10 อาคาร และอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก็คืออาคารวันแบงค็อกทาวเวอร์ที่มีความสูงถึง 437 เมตร ก็จะอยู่ภายในตัวโครงการนี้ด้วยครับ โดยทุกอาคารภายในโครงการก็จะมีพื้นที่ใต้ดินเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้นที่ 4 ถึงชั้นใต้ดินชั้นที่ 1 โดยภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย อาคารสำนักงานเกรด A ที่พักอาศัยระดับ luxury พื้นที่ร้านค้าปลีก โรงแรมหรู มีที่จอดรถถึง 12,000 คัน โดยโครงการนี้เองก็เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2561 และก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆครับ โดยวันที่ 18 มีนาคม 2567 เปิดอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ในส่วนของอาคารสำนักงาน 4 และก็โซนพาเลทบางส่วน วันที่ 25 ตุลาคม 2567 ก็จะเป็นพิธีเปิดที่อยู่บริเวณของลานวันแบงค็อกพาร์ค จะเปิดในส่วนของโซนพาเลท เดอะสตอรี่ เดอะฟอรัม อาคารสำนักงาน 3 และก็สวนสาธารณะ ถัดมานะครับ วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เปิดในส่วนของโรงแรมเดอะริชคาร์ลตัน วันที่ 13 มกราคม 2568 เปิดในส่วนของเดอะไวเลสเฮาส์ และภายในปี 2568 ก็จะเปิดในส่วนของโรงแรมแอนดัส ถัดมานะครับ 2569 ก็จะเปิดในส่วนของโพสต์ 1928 อาคารสำนักงาน 5 อาคารสำนักงาน 2 และก็โรงแรมเฟเซอร์สวีทครับ ส่วนอาคารด้านหน้าด้านขวาจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของโพสต์ 1928 ถัดไปด้านหลังก็จะเป็นซอยอรุณมักกินนอน และถัดไปก็จะพบกับสถานทูตญี่ปุ่นแล้วครับ ส่วนตำแหน่งที่ตั้งของตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ด้านหน้าจุดนี้แหละครับ ด้านขวามือที่เห็นเป็นพื้นที่โล่ง จุดนี้ด้านล่างก็มีการก่อสร้างฐานรากไปแล้วนะครับ และจุดนี้ถ้าตรงถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารวันแบงค็อกฟอรัมด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ส่วนด้านหลังที่เป็นที่ตั้งของตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก็จะเป็นที่ตั้งของซอยปลูกจิต เป็นชุมชนบ่อนไก่นะครับ บริเวณด้านหลัง ก่อนจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศช่วงท้ายที่บริเวณของลานวันแบงค็อกพาร์ค แอดเองก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวน outdoor ที่ด้านนอกให้ชมกันครับ จุดนี้ตรงถัดขึ้นไปก็จะเห็นวิวอย่างสวยงามนะครับ บริเวณของแยกวิทยุทางฝั่งของถนนสาทรและก็มองไกลถึงในส่วนของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเลยครับสำหรับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่อยู่ริมถนนพระรามที่ 4 ในจุดนี้ก็อยู่จากจุดนี้เดินถัดไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับก็คือโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คซึ่งก็เปิดแล้วนะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลพาร์คที่เป็นศูนย์การค้าและถึงสวนลอยฟ้าที่เป็นสวนดุสิตอรุณก็เปิดแล้วครับตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาก็คือด้านหน้าจุดนี้เลยครับวันนี้เองก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันว่าหลังจากที่เปิดศูนย์การค้าด้านหน้าจุดนี้แล้วภายในตัวโครงการวันแบงค็อกจะมีบรรยากาศเป็นยังไง วันนี้เองก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับการเดินทางมาที่วันแบงค็อกแห่งนี้ก็มาได้หลากหลายเส้นทางและก็หลากหลายวิธีเลยนะครับถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวก็มาทางฝั่งของถนนพระรามที่4ก็ได้ถนนวิทยุก็ได้หรือมาจากทางพิเศษเฉลิมมหานครก็ได้ครับที่ด่านลุมพินีหรือถ้าท่านใดมารถโดยสารสาธารณะจะมาทาง MRT ก็ได้ครับมาแบบแอดเลยนะมาลงที่สถานีลุมพินีแล้วก็ใช้ทางออกที่1ก็จะเชื่อมต่อกับตัวโครงการได้โดยตรงเลยครับหรือท่านใดมารถโดยสารประจำทางก็มาได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นทางฝั่งของถนนวิทยุก็จะมีทั้งสาย 17 สาย 50 สาย 62 สาย 76 สาย 514 สาย 2-28 และก็สาย A3 ครับส่วนทางฝั่งของถนนพระรามที่ 4 ก็จะมีทั้งสาย 13 สาย 22 สาย 149 และก็สาย 205 ครับส่วนท่านใดที่อยู่บริเวณของสถานี BTS เพลินจิตทางออกที่ 2 ก็จะมีรถรับส่งมาที่ตัวโครงการเลยนะครับจะขึ้นที่ด้านหน้าของตึกมหาทุนพลาซ่าถ้าเป็นวันธรรมดาจะมีตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาโดยรถก็จะออกจากวันแบงค็อกทุกๆ 15 นาทีเลยครับเอาเป็นว่าใครสะดวกเส้นทางไหนก็มาตามนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับจะสลับกันไปนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ